พามาชมนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ ตัวนี้ร้องดีมากนะคะ แต่ว่าเพิ่งเพิ่งจะเริ่มหนุ่มนะคะ เสียงยังไม่เท่าไหร่นะคะ นี่ ร้องเก่งมาก ขันเก่งมากจ้า นั่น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  นี่ ไหนขันให้ดูอีกทีนึง เร็วลูกเร็ว นะครับเร็ว เน่เดี๋ยวพาไปดูคู่ของนางนะคะ นี่ค่ะ คู่ของนาง นี่นี่นี่คู่เขาแหละคู่เขาแหละ นี่นะคะ อ่า เน่ เดี๋ยวจะพาไปให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนู้นหางจะ นี่ค่ะ ตัวนี้หางจะบิดไปอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ สวยไหมสวยไหมนี่ค่ะ ความสวยนะคะ ความสวยงามของไก่แจ้นะคะ นี่ เผื่อใครชอบอยากเลี้ยงนะคะ จะบอกว่าสวยจริงๆนะคะ เลี้ยงแล้วจะหลงรักเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ นี่ นี่ค่ะ นี่ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปให้ดูตัวเมียนะคะ นี่นี่ตัวเมียของเขา นู่นก็อีกตัวหนึ่งนะคะนู่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น นี่ อันเนี้ยคุ้นมาก <laughs> อันเนี้ยคุ้นมากนี่เออเออ ไหนอะลูก เอาอีกทีนึง เอา อาจจะลงแล้วจ้ะจะลงแล้วจ้ะ จะลงแล้วจ้ะ โอ้ย ลงมาเร็วลงมาลงมา ลงมาเร็ว พามาฟังเสียงไก่แจ้นะคะ ตอนเย็นๆ <laughs> นี่เผื่อใครอยากเลี้ยงนะคะ งั้นขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ